นี่คุณอยู่กับรายการ Berdelesz Gamer นะฮะ หรือ Lucius Gamer ก็เลยครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Bikey Mania นะฮะสองนะฮะ โอเคนะฮะ มันก็เป็นเกมแบบแข่งรถเหมือนพี่เอ็มนะ แต่ว่าพี่เอ็มเขาไม่ได้ก็อะไรนะก็ไม่รู้ว่า ฮะแค่จะลองมาเล่นๆกันดูนะฮะ ลองโหลดมานะฮะ เดี๋ยวก็จะมีเกมหลายๆเกมที่จะรีวิวเลยนะ เพราะว่าคือแบบโหลดโหลดมาเยอะมากครับ เพราะว่าในคลิปก่อนเนี่ยผมจะบอกว่าเออจะอัพคลิปเกมใหม่บ้างก็โอเคก็ โอเคครับก็ดีเดีก็ก็การก็ก็ก็การเล่นเกมนี้นะครับ ก็เวียนกันข้างหลังมันก็จะ เออ <laughs> ไม่ใช่แล้ว นะฮะก็ แบบเบงขี้ครับ มันไอแบบนี้มันก็จะแบบถ่วงน้ำหนักจากด้านหลังนะอันนี้ก็จะถ่วงน้ำหนักแบบข้างหน้าแบบโช้งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮีย ชิบหาย โอเคนะฮะ ปึ๊บนี่ครับมาจากดิฟคือแบบชิบหาย มามาแล้ว ใครเพียนชนะนะฮะ เจ็ดวิเออ อือหือน่าซื้อตัวใหม่ฮะ ผมนี่ผมจะซื้อตัวสีเหลืองผมชอบสีเหลืองนะ มันแต่ไม่พอหรือว่ามันจะใช้เงินจริงๆ อย่างนี้อือหือโคตรโชว์ โคตรโชว์ ไปด้วยความเร็วสูง ไปแล้วนะดีกรีระดับหนึ่งของโลก เขามีมีประจำตัวเป็นเออเขาเรียกว่า มีประจำตัวเป็นเออผู้ผู้ชนะ เป็นแชมป์เออพูดง่ายๆ อือหือมาอย่างสวยงามไปแล้วไปเลยผมกีฬาโลกอือหือตอนนี้ไปแล้ว ส่งมาได้หนึ่ง บิดบิดบิดขึ้นนะ อ่า บิดบิดขึ้นไปครับ อืมบิดขึ้นล้ออ่า อ่าเฮ้ยจิ๋วไหม มันก็แต่มันก็สนุกดีครับประมาณนี้แต่ก็จะมีเกม เออเออเออมันก็จะ โอ้แต่ว่าพี่ตอนเนี้ยผมไม่รู้จะเออ จะค่อยๆลูกเออเออพี่ เจ๊ ปวดหัวเหรอ ผมนี่ขึ้นเหรอ โอเคอืม ฉันระดับดีกีเออขึ้นขึ้นเออประมาณนั้นมันจะดีสักหน่อยยกล้อ ช่วยเหลียวตูด นิดนึงอ่า โอเคครับไปแล้ว ก็ช่วงนี้นะถ้าเกิดผมไม่ได้อัดเกมอะไรก็ต้องขอไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็จะเปิดเทอมแล้วนะฮะจริงๆแล้วเราก็จะเปิดเทอมแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเก้าเมษายนนะผมจะเปิดวันที่สิบสี่นะ ก็เหลืออีกประมาณ สิบ สิบ สิบเอ็ดวันนะครับถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ มัน เพราะว่าเราเป็นเดือนเมษายนใช่ไหมมันก็ต้องเฮ้ยใช่ไหม มันก็ มันก็จะเป็นแบบเดือน เมษายนนะเพราะว่าครูผมสอนมา ครู ถ้าเกิด เดือนเมษามันจะลงท้ายด้วยยนเนี่ยนะมันก็จะเป็นแค่สามสิบวันนะ มันก็จะเป็นสามสิบวันเราก็จะถือว่าเป็นสิบเอ็ดวันพอดีนะที่ผมจะได้ เล่นสิบสิบหกสิบห้าวันเดียว สิบเอ็ดวันตัว สองสามวันนะอืมตอนนี้เรามาดูกันดีกว่านะฮะเออเออ โอ้โหโอ้โห ชวนไปช่วยของเรา สุดยอดไปเลย แน่ เออ ไม่เป็นไร ตกลงแล้วตอนนี้ไปแล้ว ผมจะตั้งชื่อไอ้ตัวละครนี้ว่าอะไรดีเนี่ย สมศักดิ์ส ส ส เดี๋ยว ชื่อว่า ม่อนแล้วกันนะม่อน น้องม่อนแล้วตอนนี้น้องม่อนไปแล้วน้องม่อนน้องม่อนโชว์ไป สมัยสุภาพมา มาด้วยโอ้โหจะขึ้นไปเลย แบบมันจะถ้าเกิดมันจะใช้ขามันจะง่ายกว่านะเอ้ย ไม่ได้แดก หายเลย ไป ปุ๊บปุ๊บนี่ นี่นะคะอืมก็เจอเออไม่ได้แดก ไม่ได้แดกหรอก ประมาณว่าเป็นสิบโมงนะฮะ สิบโมงเช้านี่เองนะฮะ เออผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย นะฮะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับอย่าไปอย่าไป อย่าเอาเอาอย่างนะผม ตื่นมาก็โอ้โห กินข้าวแล้วก็มาแล้วมันเจงเลย เพราะไม่อยากอาบน้ำก่อนโอ้โหมีมีแบบนี้ด้วยเหรอ แม่ อะไรเนี่ยสปีดนะ อะไรไม่มีใครเชื่อใจ อะไรของมึงเนี่ยตั้งมึงเนี่ยแรงจะตาย อืมโอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ย อืม เขาเรียกว่าระดับดีกรี ไม้ ระดับ ระดับนี้แบบ ระดับระดับนี้มันโอ้โหไปไหมโอ้โหโอ้โห จะเออ ลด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  พอสักหน่อยอืมนี่เป็นไง เยอะนะฮะ อืมโหจบแล้วไปพี่ โอ้โหประมาณ หกนาทีกว่าๆแล้วนะฮะ ไปไปแล้วเราจะเล่นประมาณสักสิบสิบสิบเอ็ดนาทีสิบสิบสิบนาทีก็มาว่างนะฮะ ลืมไปว่า เพราะมันต้องชนไง มันต้องชน หลับเลย เอ๊ะอะไรเนี่ยข้างบนอะไรฟันเหลืองน่าเกลียดผมไม่เหลือง ผม แต่ผมแค่ส้ม อ้าวชิบหาย เฮ้ยเจ ไอ้ ไอ้ นี่ ไม่ได้แดก โอ้โหไม่ได้แดกผมหรอกนะฮะ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ยเออเป็นไงเป็นไง บอกเลยใช้ระดับดีดีกีนี้ไม่พลาด อ้าวนึกว่ามันให้ลงรัว เฮ้ยลงดับควาย ชิบหาย แย่ ผมไม่ได้เป็น ใครเนี่ย ไม่ต้องล็อกอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยล็อกทีหลังดีกว่า อ้าว ชิบหายช่างมัน กูจะเล่นอ่ะเนี่ย จะเล่น เล่นด้อมนะ เขาเรียกว่าแชมป์ระดับดีกรีนะฮะ ใช่ไหมมีผู้ใดจะมาบังคับเราได้นี่ โอ้โหแบบอือหือ อือหือลงมาแบบอือหือจะโกไหม ใครเนี่ยแอมเมอร์เบลเล่ ถ้าเกิดอาปิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะฮะ คืออ่านไม่ออกจริงนะฮะจะแข่งกับไอ้นี่กันแล้วกัน อ่า โอ้โห มันเนี่ย โหแล้วดูรถมาดิ อ๋อหรือว่ามันจะเลเวลอันเดียววะ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง ใครเนี่ยโอ้ โห ตอนนั้นแค่ยี่สิบกว่าวิเอง แต่ก็กากนะเราต้องทำเวลาให้ได้ น้อยที่สุดนะฮะ อืม กูก็ไม่น่าอยู่เดียวแหละนะฮะ ผมจะไม่ยอมแพ้จะแข่งกับคุณ มาผมจะก็ยกล้ออันตีเลยอันยกล้อยกล้อ ปึ๊บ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  นี่เนี่ยอือ อือ อ้าวอะไร ผ่านแค่ อะไรมึง มันถึง ไม่ถึงวิเดียว โอ้ มันโหดร้าย ยกล้อดิฟ ทั้งทุกอย่างจบ เออ เมื่อกี้ถ้าเกิดใครไม่เห็นก็ ต้อง ยกเออกดกดกดไปใหม่นะไอ้ตรงเนี้ยนะอืม เห็นอะไรบางอย่างนะฮะ ลองกดกลับไปดูได้นะฮะเออ ไอ้ที่นี่ก็ยกล้อไปชิบหายไปสัตว์ มึงดูรถดิโอ้ รถ คนตายแบบ โคตรอนาถ อะไรเว้ย เกมนี้มันเกมที่จะทำลายสมองนะฮะ ทำลายสมองกูจริงๆ ทำลายสมองกู โอเคนะฮะสำหรับเกมนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะฮะเพราะว่าเวลาจบเพียงแค่แค่เก้านาทีนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนด้วยนะฮะสวัสดีครับแล้วก็ใครใครชอบก็กดไลค์และใครรักก็ใครรักอยากติดตามคลิปใหม่ๆจากผมก็กด subscribe ได้เลยนะและฝากติดตามช anel ของผมด้วยนะครับและอีกช anel หนึ่งนะสัพพราจันเมืองนะฮะ โอเคคือ S A P A แล้วก็ I A แล้วก็ คำว่าจันเมืองนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามซิเปอร์เกมดาเมจชิ้นนี้ของผมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ